ศึกนี้ห้ามมี ผู้แพ้
ห้ามพลาดห้ามพลาด
ห้ามพลาดนะฮะ พลาดมานี่งานเข้า
อาจจะบอกว่าเป็นสองทีมที่เมื่อสักครู่นี้กำลังตั้งลำอยู่
ใช่
เออแต่ว่ารอบนี้นี่ดุเดือดกันอย่างแน่นอน
เออ รอบนี้ไม่ได้แล้วนะฮะรอบนี้นี่ต้องบอกว่าโอกาสที่จะแพ้แล้วตกรอบเนี่ยสูงเลยนะ
ค่ะ อืมอืมอืม
ขอตัวแทนดีกว่าฮะทีมละหนึ่งคนนะมาคุยกันหน่อยความพร้อมเป็นไงบ้าง
ขอเชิญค่ะ
เออ
เชิญเลยเชิญเลย
นี่มาเท่ทั้งคู่อ่ะแนะนำตัวหน่อยครับ
เท่มากกินกันไม่ลง
ครับ เอ เค ดากอนครับจากโปลิศเทโรครับ
นี่
เอเคดากอน
ครับเอ่อเจซี่ครับจากชลบุรีครับ
อ่า
เจสซี่จากชลบุรีอ่ะกองเชียร์ส่งเสียงได้ค่ะ
เอ เอเคดากอนนี่ก็คือคอนโซลส่วน เจ ซิก นี่คือ mobile
อ่าเอาสิเอาสิ
เอเคดากอนวันนี้เราชนะได้แต่ว่าเราตกรอบเราหล่นมาอยู่สายล่างก่อนเกมนี้มันพลาดไม่ได้แล้ว ให้กำลังใจน้องๆในทีมแล้วก็ตัวเองยังไงบ้าง
ก็ พยายาม เรียกฟอร์มตัวเองกลับคืนมาให้ได้ครับ แล้วก็พยายามเล่นกันเป็นทีมด้วยช่วยช่วยช่วยกันเล่นให้ให้มันให้มันเกิดผลชนะ
ค่ะ อืม
เราเนี่ยต้องดวลกับพี่เต้สกาเลตมีอะไรฝากบอกเขาหน่อยไหม
ก็เต็มที่ครับก็ไม่มีอะไรเยอะไม่มีอะไรก็ในรอบลีกผมชนะมา
นี่ แล้วฝั่งชลบุรีอะ กองเชียร์ชอบใจ
อ่านฝั่งชลบุรีล่ะ
เป็นยังไงบ้างรอบเมื่อสักครู่นี้เราไป
ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งเออ
ไปไป เตรียมการเตรียมแผนมายังไงบ้าง
ครับก็เอ่อมีการ
ไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวรู้ แล้วเราจะเอาชนะเขาได้ยังไง
เออก็โค้ชผมดีครับเขาวางแผนมาดีอยู่แล้ว
เตะโค้ชดีโค้ชดี
ชี้ไปที่โค้ชหน่อยโค้ชแบบอืมโอเคเดี๋ยวรู้กัน
ไม่แล้วแล้วที่บอกโค้ชดีแต่ว่าปีที่แล้วคนนี้เขาเป็นลูกทีมโค้ชคนนี้นะเขาบอกโค้ชไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ่ะ เอา เอาละ เริ่มเริ่มจะหักกันละเออนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้ทั้งสองทีม
ใช่เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่
นะไปเตรียมตัวอ๋อแต่ว่าเดี๋ยวมีการ
มาโยนเหรียญหน่อยอ่าเลือกแดนกันหน่อยเลือกแดนกันหน่อยเชิญเจ้าหน้าที่มาแชร์นะครับ
มาแชร์ขึ้นมาก่อน
อ่ามาเลือกแดนกันหน่อยนะ
สู้เต็มที่นะคะทั้งสองทีม
อ่าเดี๋ยวเชิญเลย
ก้อยกับหัวนะ
อ่า ปึ๊บ เอาเลือกฝั่งนี้นะเลือกฝั่งสีแดง
โบริสเทโรเลือกฝั่งนี้นะคะ
อ่า โอเคอ่าให้นักกีฬาเตรียมตัวเลยนะครับ
พักก่อนพักก่อนพักก่อน
ปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมหน่อยฮะ
ตื่นเต้น